มะสั้นๆเรื่อง นักภาวนาให้ระวังจิตใต้สำนึก นี่มันแปลกอยู่หลวงพ่อก็ยังข้องใจ เอ เราจะบาปหรือเปล่า ไปเทศในป่าเมืองลพบุรี ในภูเขาโน่น ขากลับไปแวะไหว้พระพุทธบาท พอไหว้พระพุทธบาทเสร็จแล้วก็ไปเดินดูสวนดอกไม้ อะไรที่เขาทำเอาไว้ มีพระองค์หนึ่งโผล่ออกมา ท่านจะดูอะไร ทำไมไม่ขออนุญาตผม บวชมาจนหัวงอกแล้ว ไม่รู้หรือวินัย อ้าวเราอุตส่าห์ถ่อมตัว ลงมาดูสวนให้ ยังมาว่าเราอีก พอเสร็จแล้วกลัวมันจะเกิดเรื่อง เพราะว่า หมอท่าทางนักเลง เราก็ยกมือไหว้ ขอโทษทีเถอะครับผมผิดไปแล้วแล้วก็เดินหนีไป พอนั่งรถจะกลับเข้ากรุงเทพ ตอนนั้น พักอยู่ในกรุงเทพ จิตใต้สำนึกมันพรวดขึ้นมา พระวัดนี้เดี๋ยวมันก็ได้ฆ่ากันตาย ภายในพรรษายังไม่ออกพรรษาเลย สมภารถูกยิงตาย สมภารวัดพระพุทธบาทนี่แหละ จึงมาได้คติว่า นักภาวนานี่ให้ระวังจิตใต้สำนึกแต่มันพรวดขึ้นมาแล้วมันรั้งไม่อยู่ โอวาทธรรมหลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือฐานิยปูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หน้าที่ สี่สิบ ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุสาธุธรรม